กราบสวัสดีพี่น้อง โอ้ย เสร็จยังหูบ่ ไปให้วัคซีนเจ้าของมาแล้ว นี่เลย โควิดฝั่งนี้ ติดพลาสเตอร์มาโควิดฝั่งนี้ แล้วก็อีหยังก็ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ฝั่งนี้พ่อใหญ่ก็คือกันนะคะ ลบมาแล้วก็สิมาเช็คเบาหวานแหน่จักหน่อยสนะ เข็มเฮ็ดย่ำใดก็ได้ปรับเข็มย่ำนั่นเนาะบ่ปรับก็บ่ได้เนาะมันบ่แท่งก็เจ็บสองเทื่อได้บัดนี้ มันจะอยู่เลขศูนย์ทำเบือกอะไรล่ะ เลขศูนย์มันก็ไม่ทิ่มมือกูสิเลขสี่ซะไปเมืองไทยก็สิได้หอบอุปกรณ์การแสดงไปเบิดได้นี่ให้ไปกินอาหารได้หลายไปสิเวิบเวิบขึ้นซอกซะท่าหมอง <laughs> สีดบ่เจ็บบ่เจ็บก็เจ้าหยุมก่อนเนาะเจ้าหยุมแขนขึ้นมาจังซี่ดึงขึ้นมาโหหิวขึ้นมาเอาเข็มแทงเข้าไป เออปรัวแป๊บเดียว ตอนสีดบ่เจ็บ ตอนยกเข็มออก เออ รู้สึกรู้สึกใช่ล่ะนั่นอย่าว่าบ่เสียวเด้อเฮ็ดยามใดก็เสียวเจ้าของอยู่ เสียวตลอด ปาด เขาบ่ให้เกิน7เขาบ่ให้เกิน8ยามเว้นนะ under dag ก็คือช่วงบ่ายตั้งแต่ยามเว้นภายในยามเว้นน่ะบ่ให้เกิน8ต้องหน่อยก็8ได้7แสดงว่าเป็นน้ำข่อยกินอันนั้นลงไปเมื่อกี้นี่ข่อยกินนั้นวิตามินซีมันมีน้ำตาลอยู่ในหั่นเมื่อกี้นี่วิตามินซีนี่กินไปเมื่อกี้เพราะว่ากินยาก็เลยเอาน้ำวิตามินซีมากิน7ก็ถือว่าโอเคไม่มีปัญหาเก็บเครื่องกลับคืนคือพอปิดให้ฉันแหละปิดเออปิดเองเสร็จแล้วบาดนี้ก็สิมาแกะสบู่ไข่ขาวสั่งสบู่ส่งให้กระเทยน้อยข่อย สบู่ไข่ขาวสองก้อน โอ้ สองก้อน เพิ่นว่าสองแพ็ค พ่อใหญ่จ่มอยู่ล่ะ โอ๊ย ทิ้งขยะยามใดปุ๊บ มึงก็สั่งของมาปั๊บ ขยะก็มาเต็มอีกปุ๊บเนาะ เอ้า มันแน่นอนอยู่แล้วเนาะ แม่นบ่สั่งให้ลูกก็สั่งให้เจ้าของ สั่งให้เจ้าคือเก่า ก็เลยบ่ปาก เพราะนางมีส่วนได้นำอยู่เด้ แต่ก่อนนี่นางจ่มอยู่ซุมื้อ กูเซาจ่มมึงแล้ว แล้วแต่มึงสิเป็นไปเถอะน้อย สบู่ไข่ขาวของสวีเดน ของแท้ อยู่เมืองไทยมีขายบ่มี แต่สิแท้หรือไม่ อันนั้นไม่รู้นะคะ อุ้ย แต่ว่าสิส่งให้ลูกใช้บ่หลายดอก ที่เหลือเดี๋ยวแม่หอบไป มันจะบ่เปลืองน้ำหนัก หอมหอม สบู่ไข่ขาว หอมหอมหอมอีหลี เดี๋ยวไปหา มันต้องใส่ถุง เดี๋ยวก่อนเด้อ แป๊บหนึ่ง แน่ ลืมเก็บเข็มเห็นบ่ ได้หาลืมยี่อีกแหละ โอ้ย เหลือบัดนี้เหลือแอสตาแซนทีน ลืมเก็บเข็ม เข็มตรวจเบาหวานนี่ แม่น้อยสิตรวจประมาณ 10 เทื่อ ก็เอาเข็มทิ้ง แต่หมอบอกว่า 40-50 ครั้งก็ได้ ไม่เป็นไร เพราะเธอใช้คนเดียว ว่าบ่เป็นหยัง ข้อยก็ปั๊มเป็นด้วยล่ะ ถามหาอะไร ของแม่ยายน้อยเนี่ย มีหมดเพิ่นว่า ถามหาหยังก็พ้อ แพ็คจังซี่ไปค่ะ เอาให้นางไปใส่ก่อนจักสองก้อน ซ้ำซ่าแม่ไป เดี๋ยวแม่สิสั่งเพิ่มอีกอยู่ ไปพ้อหม่องมันถืกอีกบัดนี้ สั่งแล้วจังไปเห็นหม่องมันถืก กดสั่งอีกสามกล่อง ผัดเสือกตอบคำถามหลายๆ มื้อนั้นกูบ่ตอบแม่มึงดอก กูซื้อของมึง มึงยังใส่กูตอบมากมายปานนั้น กูเศร้า สิให้กูกินใส่อันซื้อยากปานนี้วะ มันถืกกว่ากันนั่นน่ะ 40 โครน เลยสั่งอีกสาม เอาไปไว้ มันบ่เน่าบ่บูด แต่ว่าแม่น้อยบ่ได้เคยใส่จักเทื่อดอก มีแต่อีกระเทยมันใส่ ให้ไปจักสามก้อนก่อน ที่เหลือเดี๋ยวแม่หอบกลับไป นี่ โอ้ หอมอีหลีเนาะ สามก้อน โอ้ย มันบ่แตกดอก ซ้อนนั่นซ้อนนี่ไป เฮ็ดจั่งใด โอ้ย เด็ดขาดแต่บ่แน่นอนนี่ล่ะแม่ยายน้อย บ่ชัวร์ เดี๋ยวก็ให้แปปเปอร์มานี่ใส่มันเป็น เขาเอิ้นหยังกับแปปเปอร์ บับเบิ้ล โอ้ย แปปเปอร์เพิ่นว่า นะ ห่อให้จักหน่อยค่ะ ถามว่าเอาโปรตีนไหม ไม่เอาแม่ โปรตีนหนูกินไม่ค่อย นางกินยาก นางว่าโปรตีนผง คันเอาแม่สิส่งให้ แต่ว่าบ่เอากระป๋องมันไป เสร็จแล้ว ที่เหลือก็แพ็คไว้ก่อน ใส่ละ อุ้ย หอมอีหลี หลายคนว่าใช้ดี แต่ว่าเมืองไทยก็มีขาย แต่ว่าแม่น้อยบ่แน่ใจนะ ว่ามันสิเป็นของแท้หรือของบ่แท้ ซุมื้อของมันก๊อปกันได้เนาะ โอ้ยเนาะ แม่น้อยก็สิสูนได้บัดทีนี้ วันนี้ก็เหลือแอสตาแซนทีน เก็บอันนี้ไว้ก่อนซะนะ เพื่อไปแพ็ค แต่ว่าแอสตาแซนทีนมีอยู่ในกระป๋องแล้ว มันก็สิบ่ได้ยากดอก อันนี้ก็สิเอากลับไปให้ อันนี้ก็สิเอาวางไว้ กองไว้นี้ เนี่ย ซุมนี่ซุมเอาไปเมืองไทยเนี่ย อยู่นี่ ซุมห่อไปเอง ตัวนี้ก็คือ อันนี้ของพี่ปอน อันนี้ของบีบี งามพันในห่อ เฮ็ดเป็นระเบียบ ส่งไปให้เขาเอาไป สิเอากระเป๋าให้ก่อน เวลาเพิ่นไปโรงพยาบาล เพิ่นได้ใช้โทรศัพท์เพิ่น เพิ่นสิได้บ่ต้องพกอันใหญ่ เอา ตีนก็ได้ สั่งมาแต่ใบบ่เท่าใดดอก แต่ว่าเขาขายน่ะขายแพง แม่น้อยสิบ่ใส่สายให้มันดอก ให้มันไปใส่สายเอาเอง มันเฮ็ดเป็นอยู่ อันนี้ก็ใส่โทรศัพท์เพิ่น อันนี้เพิ่นก็ใส่เงินเพิ่น เพิ่นมีโทรศัพท์สองเครื่องก็พอดีนี่ หนึ่งซอก สองซอก สามซอก สามซอกค่ะ ซอกนี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วมันเป็นหนังอย่างดีพร้อมเด้ หนังอย่างดีอย่างสวยเลย มันมีสองสี มันเป็นสีดำกับสีน้ำตาล แม่ก็เลยสั่งสีดำให้เพิ่นส่งไปพร้อมกันกับรอบนี้แหละ น้ำหอมยังบ่ส่งไปให้ดอก เดี๋ยวแม่เอาไปเอง เพราะว่าบีบียังมีใช้อยู่ ปังปอนก็มีใช้ เพราะแม่ซื้อ เพิ่นอยากได้น้ำหอมแขก แม่ซื้อให้ไปก็บักหลายหนึ่งเนาะ บีบีฮอดแต่กลับไปนี่เอง ปีนี้เนาะ มันกลับวังกุมภา ปลายกุมภา อันนี้ก็ไปใจจักเดือน กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ไปได้ ห่วย ว่ามัน 6 เดือน 9 เดือนแล้วที่ลูกไป อันนี้ของพี่ปอน เรียบร้อยแล้วสำหรับภารกิจบาดนี้ หลังจากฉีดวัคซีนมาแล้วก็สิหงายเงิบก่อน แล้วจั่งสิลุกไปกินกาแฟกับพ่อใหญ่ บอกพ่อใหญ่ถามว่าเอากาแฟอยู่บ่ บ่ กินก่อนไปแล้ว เดี๋ยวเฮาต่างคนต่างพักผ่อนเบิ่งหนังฟังเพลง บ่ายๆ ค่อยกินกาแฟ นี่แหละค่ะภารกิจสั่งของมาให้ลูก ตรวจเช็คเบาหวานเจ้าของ เดี๋ยวมาอีกก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ